สวัสดีครับ ผมกิติวัฒน์ธนพัฒน์โยธินครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นครับ จากประสบการณ์การสอนวิชาภาษาไทยมาหลายปี ผมสังเกตเห็นได้ว่า นักเรียนในปัจจุบันค่อนข้างจะมีระยะในการสนใจสั้นลง เมื่อเทียบกับการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของแบบบรรยาย นักเรียนจะมีความสนใจน้อยมาก แต่ในเมื่อปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเทียบกับการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นกิจกรรม เน้นกิจกรรมกลุ่ม เน้นเกม เน้นความสนุกสนานเข้ามา จะทำให้นักเรียนมีความสนใจในระยะยาวมากขึ้นครับ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ผมจึงได้ทำการศึกษาค้นคว้า และวิเคราะห์ข้อมูล จากหนังสือตำราของนักทฤษฎีต่างๆ ตลอดจนการศึกษา และก็สอบถามผู้เชี่ยวชาญและสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้อย่างไรให้มีความสุขทำให้ได้มาซึ่งรูปแบบของการจัดการเรียนรู้แบบ Meepooh Model 6 ขั้นตอนดังนี้ครับ 1. Motivation เป็นขั้นการสร้างแรงจูงใจในเนื้อหาที่จะสอนทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ และจุดประกายการเรียนรู้ ซึ่งสามารถทำได้โดยหลายวิธี เช่น วิธีการร้องเพลง สถานการณ์จำลอง รูปภาพ สื่อของจริง และวิดีทัศน์ต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีแรงจูงใจของมัสโลว์ครับ 2. E Enjoy Learning ขั้นสนุกสนานกับการเรียนรู้ เป็นขั้นที่ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และศึกษาข้อมูลโดยผ่านกิจกรรมที่สนุกสนาน อาจจะทำได้หลายรูปแบบ เช่น การร้องเพลง การแสดงบทบาทสมมุติ การแสดงละคร และก็กิจกรรมกลุ่มต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความสุขของจอห์น ดิวอี้ครับ 3. E Explanation ขั้นอธิบายและสรุปผล เป็นขั้นที่ให้นักเรียนได้ถอดบทเรียน และสรุปองค์ความรู้จากที่ได้เรียนมา ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียนรายงาน Mind Mapping วิดีโอ และบทบาทสมมุติ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มประมวลสารสนเทศของคลอสไมเออร์ครับ 4. P Presentation ขั้นการนำเสนอ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นลักษณะที่ทำให้นักเรียนได้นำเสนอผลงานที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้า เป็นการฝึกทักษะการกล้าแสดงออก มีความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานเป็นทีม ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น การรายงานหน้าชั้นเรียน การจัดนิทรรศการ การแสดงบทบาทสมมุติ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการสื่อสารของคอสตาและแกมสตัน 5. O Opinion เป็นขั้นการสะท้อนผล ขั้นตอนนี้เป็นขั้นที่จะทำให้นักเรียนได้สะท้อนผลและก็แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ซึ่งเกิดจากการนำเสนอผลงานเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การอภิปรายหน้าชั้นเรียน และการเขียนสรุปองค์ความรู้ร่วมกัน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการสะท้อนผลของชอนครับ 6. H Helpful เป็นขั้นการใช้ประโยชน์ ซึ่งในขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นการประเมินผลของนักเรียนว่านักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเขียน การพูด และการอภิปรายผล ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการสะท้อนผลของบลูมครับ หลังจากที่ได้รูปแบบการสอน Meepooh Model 6 ขั้นตอนแล้วนั้น ผมได้นำรูปแบบการสอน Meepooh Model มานำสู่เรื่องของการเขียนแผน และออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เกิดความสนุกสนาน โดยออกแบบกิจกรรมให้หลากหลาย เพื่อสร้างความสนใจและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาทักษะ 5 สาระหลักของวิชาภาษาไทย ได้แก่ 1. สาระการอ่าน 2. สาระการเขียน 3. สาระการฟังดูพูด 4. สาระหลักการใช้ภาษา 5. สาระวรรณคดีและวรรณกรรม กิจกรรมการส่งเสริมสาระการอ่านได้แก่ 1. การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว 2. การอ่านทำนองเสนาะ 3. การอ่านจับใจความสำคัญ 4. การอ่านบทความต่างๆ 5. การอ่านนิทานและวรรณคดีต่างๆ ซึ่งหลังจากที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนได้มีทักษะการอ่านเพิ่มมากขึ้นครับ กิจกรรมส่งเสริมสาระการเขียนได้แก่ 1. การคัดลายมือ 2. การเขียนตามจินตนาการ 3. การเขียนคำอวยพร 4. การเขียนจดหมาย 5. การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง 6. การเขียนแสดงความรู้สึก 7. การเขียนคำขวัญ 8. การเขียนเรียงความ และ 9. การเขียนย่อความ ซึ่งหลังจากที่จัดกิจกรรมเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีทักษะในเรื่องของการเขียนได้ดียิ่งขึ้นครับ กิจกรรมส่งเสริมสาระการฟังดูพูดได้แก่ 1. การพูดให้ความรู้ 2. การพูดในโอกาสต่างๆ 3. การพูดสุนทรพจน์ 4. การพูดเล่านิทาน 5. การพูดโต้วาที 6. การพูดนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน 7. การพูดพิธีกรน้อย 8. กิจกรรมเช้าตรู่รู้สำนวน ซึ่งหลังจากที่ดำเนินกิจกรรมเหล่านี้แล้วทำให้นักเรียนมีทักษะและกล้าแสดงออกในการพูดมากยิ่งขึ้นครับ กิจกรรมส่งเสริมสาระหลักการใช้ภาษา ในกระบวนการนี้จะเน้นหนักให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักการใช้ภาษา บูรณาการไปกับเรื่องของการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning จากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางด้านการทำโครงงาน มีการทำงานเป็นทีม มีการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ และส่งต่อยอดไปสู่เรื่องของการทำโครงงานเพื่อที่ส่งเข้าประกวดในระดับเทศบาล ระดับภาค และระดับประเทศต่อไป ซึ่งก็ทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของโครงงานเป็นอย่างดีครับ กิจกรรมส่งเสริมสาระวรรณคดีและวรรณกรรม ในกิจกรรมนี้ได้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรื่องของวรรณคดีและวรรณกรรมตัวเองที่สนใจ และนำไปสู่การแสดงละคร ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ละครสินไซ 2. ละครพระอภัยมณี 3. ละครเรื่องพระสุทนมโนรา 4. ละครเรื่องแก้วหน้าม้า 5. ละครเรื่องเงาะป่า 6. ละครเรื่องแม่นาคพระโขนง 7. ละครเรื่องเพลงพรหมพนมไพร 8. ละครเรื่องบุพเพสันนิวาส และ 9. ละครเรื่องนาง 12 ซึ่งในกิจกรรมเหล่านี้ทำให้นักเรียนเกิดความกล้าแสดงออกในการนำเสนอละคร ในการแสดงละครมากยิ่งขึ้นครับ 1. รางวัลพระราชทาน ครูที่มีผลงานดีเด่นสาขาการสอนวิชาภาษาไทย จากมูลนิธิสมานและคุณหญิงเบญจา 2. รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รับเข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระนามาภิไธยย่อสทจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 3. รางวัลกระดานทองคำจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอขอบพระคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ขอขอบคุณเทศบาลนครขอนแก่น และขอขอบคุณโรงเรียนเทศบาลสวนสนุก กับผมกิติวัฒน์ ธนพัฒน์โยธิน ขอขอบพระคุณครับ